สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ <laughs> กับช่องพี่ชาย Pai91.5 นะครับ วันนี้ไม่บอกก็คงรู้นะครับ สีม่วงวันเสาร์อีกแล้วนะครับ วันเสาร์นะครับ พี่ชายเมื่อเช้าไปตลาดมานะครับ ได้เนื้อติดซี่โครงกับเนื้อสามชั้นนะครับ เป็นเนื้อนะครับ มา 1 กิโลนะครับ เดี๋ยวพี่ชายจะทำเมนูอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูในครัวนะครับ <laughs> ครับ วันนี้พี่ชายไปตลาดนะครับ ก็ไปซื้อเนื้อมา 1 กิโลนะครับ นี่เป็นเนื้อติดซี่โครงนะครับ ครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็เนื้อสามชั้นนะครับ ครึ่งกิโลนะครับ พี่ชายจะมาต้มรวมกัน มาตุ๋นรวมกันนะครับ วันนี้พี่ชายจะทำเป็นสองเมนูนะครับ อ้าว พี่ชายก็ได้มาแผ่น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 อย่างนี้นะครับ พี่ชายก็จะมาหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตุ๋นทั้งชิ้นอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาหั่นเวลาจะแปลงเป็นเมนูนะครับ หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตุ๋นด้วยหม้อแรงดันนะครับสัก 20 นาทีนะครับ เดี๋ยว อย่างเงี้ยนะครับ หั่นอย่างนี้นะครับ หั่นไว้อย่างนี้ แล้วก็ถึงเวลาเราจะเอามาแปลงทำอะไรเราก็ทำได้นะครับ ทำให้มันเปื่อยก่อนนะครับ เพราะว่าเนื้อพวกนี้มันเปื่อยยากนะครับ ต้องตุ๋นนะครับ ห้าชิ้น ห้าชิ้น สามชั้นของเนื้อนะครับ ห้าชิ้นนะครับ นี่ห้าชิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อติดซี่โครงนะครับ เนื้อติดซี่โครงเนี่ยพี่ชายก็จะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ พี่ชายกะว่าเนื้อติดซี่โครงนี่พี่ชายจะเอาแกงพะแนงนะครับ แกงพะแนงเนื้อนะครับ ส่วนเนื้อสามชั้นนะครับ พี่ชายก็จะเอาทำต้มซุปนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ครับ มาฝั่งนี้นะครับ พี่ชายก็ต้มน้ำ 2 ลิตรนะครับ 2 ลิตร ใส่ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็รสดี 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เดือดแล้วนะครับ พี่ชายก็ใส่เนื้อลงไปเลยนะครับ ใส่เนื้อไปตุ๋นก่อนนะครับ ตุ๋น ใส่ไปทั้งหมดนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวพี่ชายจะรอให้มันเดือดนะครับเพราะว่าพี่ชายจะต้องตักฟองคาวทิ้งก่อนที่จะปิดฝาหม้อแรงดันนะครับ ครับมาเปิดดูนะครับ พอมันเดือดแล้วนะครับก็มาตักฟองคาวทิ้งซะนะครับ ฟองคาวของเนื้อเนี่ยนะครับตักทิ้งซะ ครับอย่าให้มันคาวนะครับแล้วก็น้ำก็มันจะได้ใสนะครับ อย่าให้น้ำมันขุ่นนะครับ นะครับ เพื่อให้เนื้อมันหอมนะครับเครื่องยาจีนเนี่ยนะครับเครื่องยาจีนก็ซื้อมานะครับ นะครับใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับใส่ไปทั้งหมด ใส่ไป เครื่องยาจีนนะครับ มันจะได้หอมหอมนะครับเราเอาไปปรุงอย่างอื่นก็ได้หลายเมนูนะครับ1 กิโลเนี่ยนะครับ พูดจริงๆนะครับนี่ใส่ เกากี้นะครับ เม็ดเกากี้เดี๋ยวตักฟองออกอีกนิดนึง มีฟองขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าถ้าใส่เกากี้ไปแล้วมันตักยากนะครับเกากี้มันจะลอยขึ้นมานะครับ อันนี้ที่ใส่ก็มี เง็กเต็กเป๊ะซวย อะไรพวกนี้นะครับเป็นเครื่องยาจีนซึ่งใช้ตุ๋นนะครับตุ๋น เอาละ ทีนี้ก็ ใส่แปะซวยเข้าไปนะครับ แล้วก็ เกากี้นะครับเกากี้เนี่ยจะเป็นเม็ดสีแดงๆเนี่ยนะครับตุ๋น นะครับ เสร็จแล้วเราก็เขี่ยให้มัน นั่นหน่อย มันยังมีฟองอีกนิดนึงก็ตักฟองทิ้งอีกนะครับฟองคาวเนี่ยนะครับ คาว ตักทิ้งจน เนี่ยเม็ดเกากี้มันลอยนะครับเม็ดเกากี้มันลอยเนี่ยต้องตักฟองคาวให้ทิ้งหมดก่อนนะครับพี่ชายรีบร้อนไปหน่อย นะครับ เอานะครับเมื่อ เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ชายก็จะปิดฝาแล้วนะครับปิดฝานะครับปิดฝาหม้อแรงดันนะครับ ใช้เวลา20นาทีนะครับเปิดที่2นะครับ20นาทีเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับเมื่อได้เวลา20นาทีนะครับพี่ชายก็จะปิดแก๊สนะครับปิดแก๊สนะครับแต่ว่า ยังเปิดไม่ได้นะครับยังเปิดหม้อแรงดันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันยังมีแรงดันอยู่นะครับ ต้องจำไว้นะครับ ใครที่ซื้อหม้อแรงดันใหม่ๆนะครับ ต้องให้กระเดื่องตรงนี้นะครับ ตรงกระเดื่องสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ ตกลงไปก่อนนะครับ พอตกเราสามารถจะเปิดฝาได้ ตอนนี้เรายังเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่ากระเดื่องนี่มันล็อกอยู่นะครับ ถ้าต้องการรีบก็เปิดมาที่ช่องนี้เลยนะครับ ช่องระบายเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ถ้าหากว่ารีบนะครับ ถ้ารีบก็อย่างนี้เลยนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ปล่อยอย่างนี้เลย ถ้ารีบนะครับ พูดถึงถ้ารีบ โอเคครับ เดี๋ยวรอให้มันกระเดื่องมันตกก่อนนะครับ เมื่อกระเดื่องตกไปแล้วนะครับ เราก็ง้างเหลืองๆเนี่ยนะครับ แล้วก็หมุนย้อนเข็มนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห น่าทานมาก <laughs> น่าทานจริงๆ นี่เห็นไหมครับ น่าทานจริงๆนะครับ เดี๋ยวแล้วพี่ชายก็จะตักมานะครับ ตักมาชั่งนะครับ นี่นะครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาหั่นนะครับ เนื้อมาหั่นนะครับ หั่นเห็นไหม นี่นะครับ นี่หั่นอย่างนี้ โอ้โห มันเปื่อยอยู่แล้วครับ เปื่อยอยู่แล้ว แกงง่ายเลยครับ แกงอย่างเงี้ยนะครับ กินง่ายเลยนะครับ เอาละ เคลียร์ไปก่อนนะครับ นี่ทำอะไรก็ได้แล้วนะครับ เนี่ย จริงๆ พี่ว่าชายว่าจะทำเมนูยำสักเมนูหนึ่งนะครับ แล้วต้มแซ่บสักเมนูหนึ่ง เนื้อ 1 กิโลเนี่ยครับ แม่มันนุ่มแล้วนะครับ นี่ลวกแค่เอาไปจิ้มน้ำ น้ำจิ้มนะครับ ก็อร่อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันรสชาติมันอยู่ที่เนื้ออยู่แล้วนะครับ <laughs> กลืนน้ำลายเลย แอบกลืนน้ำลาย เอาละ เอาละ เมื่อได้แล้วก็ทีนี้เรามาแกงกันนะครับ แกงกัน เดี๋ยวไปดูกัน ครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการแกงพะแนงนะครับ แกงพะแนงก็ที่จะเป็นก็เป็นเครื่องแกงพะแนงนะครับ พี่ชายใช้ 2.5 ขีดนะครับ เครื่องแกงพะแนงเนี่ยพี่ชายทำขายเองนะครับ นี่ดูนะครับ ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ มีแกงพะแนง แกงส้ม แกงเขียวหวาน แกงพริก แกงคั่วนะครับ กิโลละ 220 นะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ อ้าว ทีนี้ที่จะเป็นก็มีเครื่องแกงแล้วใช่ไหมครับ เครื่องแกง แล้วก็อันนี้เนื้อซึ่งตุ๋นแล้วเนี่ย 3 ขีดนะครับ อันนี้เป็นรสดีนะครับ รสดีเนี่ย 1ช้อนชานะครับ น้ำตาลทราย1ช้อนชาแล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อนชานะครับ อันนี้ก็เป็นโหระพาใบมะกรูดซอยพริกแต่งหน้านะครับแล้วก็ ยอด โหระพาเนี่ยไว้แต่งหน้าแล้วก็มะนาวอีก1ฝาเล็กๆนะครับนะเดี๋ยวมาดูกัน กะทิ250 ml นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใส่กะทิไปสักครึ่งกล่องก่อนนะครับครึ่งประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เปิดแก๊สนะครับ แล้วก็เอาเครื่องแกงใส่ลงไปนะครับเครื่องแกงใส่เครื่องแกงลงไป ตั้งให้กะทิเดือดนะครับตั้งให้กะทิกับเครื่องแกงเนี่ยเดือดเข้ากันก่อนนะครับ ให้หอมก่อนนะครับให้ มันแตกมันก่อนนะครับ ตั้งให้เดือดนะครับเดือดพอหอมนะครับเครื่องแกงหอมโอ้ยหอม หอมมากนะครับ ทีนี้ก็ใส่เนื้อลงไปนะครับใส่เนื้อที่เราทำแล้วเนี่ยนะครับใส่เนื้อ ทีนี้มันก็ง่ายแล้วครับทุกอย่างมันง่ายแล้วเพราะว่าเนื้อนี่มันเปื่อยอยู่แล้วนะครับอย่าให้เปื่อยมากนักก็ ดีครับไว้ได้เคี้ยวบ้างนะครับ ใส่เนื้อนะครับ แล้วก็ใส่ เครื่องปรุงเลยครับเครื่องปรุงรสดีลงไปรสดีลงไป น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายลงไป ซีอิ๊วขาวลงไป เคี่ยวนะครับเคี่ยว แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ซอยลงไปนะครับ มันง่ายนิดเดียวครับถ้าหากว่าเรามีเครื่องแกงอยู่แล้วนะครับมันง่ายทำเวลาใช้เวลานิดเดียวนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ครับใครชอบใส่พริกไทยสักนิดนึงนะครับ อ้าวพอหอมนะครับทีนี้พอหอมก็ ใส่กะทิลงไปเลยนะครับใส่กะทิที่เหลือมันนะครับ กะทิที่เหลือเนี่ยใส่ลงไปนะครับ หมดกล่องพอดี ครับ เสร็จแล้วก็ นะครับ อย่ารีรอนะครับเพราะว่าเนื้อมันเปื่อยอยู่แล้วนะครับใส่ใบโหระพาลงไปนะครับใส่ใบโหระพาลงไป ครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือสูตรของพี่ชายนะครับ มะนาว ปิดแก๊สนะครับ มะนาวนิดนึงนะครับ มะนาวนิดเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวตักใส่จานนะครับ ทีนี้เราตักใส่ถ้วยนะครับ นี่ โอ้ย พะแนงนะ พะแนง พะแนง นี่เนื้อเบ้งๆ เป็นชิ้นๆ นะครับ จะหาทานได้ก็ต้องไปซื้อมาทำเองนะครับ จะได้เนื้ออย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ทำเองก็ไม่ได้แล้วนะครับ เนื้ออย่างนี้นะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ ร้านไหนจะมาทำให้คุณนะครับ ไม่มีนะครับ ส่วนมากก็เป็นเนื้อหั่นชิ้นเล็กๆ กันนะครับ ใส่หมดพะแนง เมื่อเรียบร้อยแล้วก็แต่งจานนะครับ แต่งครับ แต่งจานก็นะครับ ใช้โหระพาเนี่ยนะครับ ปักแล้วก็เสียบลงไป เสียบลงไป แล้วก็เอาพริกแดงๆ นะครับ พริกแดงๆ เนี่ย ตามชอบเลยครับ ชอบยังไงนะครับ นะครับ แล้วก็ใบมะกรูดซอยที่เหลือนะครับ ก็เหยาะลงไปนะครับ เหยาะลงไป พอสวยงามนะครับ สวยงาม อ้าวนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามดูกันอีกทีนะครับ การทำต้มแซ่บนะครับ ต้มซุปต้มแซ่บเนื้อเปื่อยนะครับ อ้าว เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แกงพะแนงนะครับ แกงพะแนง โอ้ กลิ่นหอมมากนะครับ แต่ว่าติดตามต่อวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าอีกเมนูหนึ่งเป็นอะไรนะครับ แล้วก็มีการจัดโต๊ะด้วยนะครับ วันนี้คลิปมันยาวไปแล้วนะครับ ก็เลยขอจบตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ติดตามพรุ่งนี้ว่าอีกเมนูเป็นอะไรนะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากว่าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าแคร์นี่กดติดตามพี่ชายด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ฝนตกบ่อยๆ นะครับ สวัสดีครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย